ในการทำธุรกิจเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์สัตว์เลี้ยง เราควรมองว่าเขาคือหนึ่งในสมาชิกของครอบครัวเรา เราก็จะทำสิ่งที่ดีที่สุดและก็ปลอดภัยที่สุดให้กับเขา ซึ่งดิฉันเชื่อว่าลูกค้าจะสามารถสัมผัสความจริงใจของเราได้ค่ะ
สวัสดีครับสำหรับคนที่ชอบเลี้ยงสุนัขนะครับก็คงไม่อยากจะให้โรคร้ายเกิดขึ้นกับสัตว์เลี้ยงแสนรักของเราครับนั่นก็คือโรคพยาธิหนอนหัวใจ ซึ่งมียุงเป็นพาหะนำโรคครับและในวันนี้นะครับผู้แทนธุรกิจของเราได้มีการคิดค้นนวัตกรรมยาจุดกันยุง เพื่อป้องกันสุนัขให้ห่างไกลจากโรคร้ายนี้ครับ คุณจุงครับยาจุดกันยุงทั่วๆไปกับยาจุดกันยุงสำหรับสุนัขของเรานะครับมีความเหมือนหรือความแตกต่างกันยังไงบ้างครับ
จ้ะ คือมีความแตกต่าง เราเนี่ยใช้สุนัขเป็นโจทย์ในการที่จะดีไซน์สินค้าตัวนี้ เราเนี่ยศึกษาถึงพฤติกรรมของสุนัขสัตว์ที่มีประสาทสัมผัสทางด้านกลิ่นเนี่ยไวกว่าคนถึงเจ็ดเท่า เขาเนี่ยเป็นสัตว์ที่นอนอยู่เป็นที่เป็นทาง ดังนั้นแล้วเนี่ยเราจึงให้ทีมงานของเราเนี่ยค่ะปรุงยาจุดกันยุงนะคะให้มีกลิ่นอ่อนแล้วก็ควันน้อย วัสดุที่เราเลือกใช้เนี่ยล้วนแล้วแต่มาจากธรรมชาติ ส่วนในเรื่องของสารไล่ยุงแล้วเนี่ยก็เป็นสารที่ได้รับการรับรองค่ะ
ครับผม
จากการที่เราศึกษาถึงพฤติกรรมของยุงนะคะ ยุงเนี่ยจะออกหากินช่วงตั้งแต่หกโมงเย็นนะคะ จนถึงแปดโมงเช้า ยาจุดกันยุงของเราเนี่ยสามารถจุดได้ถึงยาวนาน สิบห้า ชั่วโมง
ครับ
นับว่าเป็นยาจุดกันยุงที่ยาวนานที่สุดในโลก
ปัจจุบันธุรกิจที่เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงมีมูลค่าตลาดสูงถึงปีละประมาณ สองหมื่นสองพัน ล้านบาท และมีแนวโน้มการเติบโตมากขึ้นทุกปี เนื่องจากว่ากระแสนิยมของคนรักสัตว์ที่กำลังมองหาผลิตภัณฑ์และบริการที่มีคุณภาพ ทำให้ผู้ที่สนใจลงแข่งในสนามการแข่งขันครั้งนี้ยังมีโอกาสอีกมากครับ หลายๆ คนอาจจะกังวลนะครับว่าเวลาเราวางยาจุดกันยุงไว้ใกล้กับสุนัขจะมีความปลอดภัยมากน้อยขนาดไหน อยากจะให้คุณจูงเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ยาจุดกันยุงเนี่ยเป็นอะไรที่ต้องคู่กับไฟ นะคะ แล้วก็เราเนี่ยจัดในเรื่องของถาดรองจุดนะคะ ที่เรากล้าที่จะเรียกมันว่า safety tray ในตัว safety tray นี่นะคะ มันก็จะมี ฉนวนกันความร้อน ที่กันความร้อนได้ถึง หนึ่งพันสองร้อย องศาเซลเซียสนะคะ แล้วก็มีฝาครอบปิดอย่างให้อย่างเรียบร้อย เราต้องเข้าใจปัญหาของลูกค้าค่ะ หลังจากนั้นเราก็มาศึกษาแล้วก็มาพัฒนาสินค้าให้ตอบโจทย์ของเขาหากเราทำสิ่งนั้นให้เกิดขึ้นได้ แบรนด์ของเราก็จะอยู่ในหัวใจของลูกค้าตลอดไปเลยค่ะ
พื้นที่บนโลกธุรกิจยังมีที่ว่างให้กับความคิดดีๆเสมอ เราพร้อมที่จะเป็นเพื่อนคู่คิดเพื่อเคียงข้างธุรกิจของคุณตลอดไปนะครับ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ